สภาพหลังน้ำท่วม บ่เหลือหยังเลยครับ เรียบร้อยหมดเลย จะเหลือก็แต่กอไผ่นี่แหละ
เรื่องของน้ำที่นะ
อืม ไม่เหลืออะไรเลย เอ้ย
เบิ่งกันเบิ่งกันของน้ำที่เก็บบอกขอบไปขาย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูขีด ได้ร้ายบ่ประกอบ
ได้สองสาม
<laughs> โอ้ยดูสภาพ ระดับน้ำ สุดยอด
ต้นไม้ไปหมดเลย
ไม่เหลือเลย ต้นมะม่วงต้นน้อยๆเรียบร้อยหมด
อืม ตายหมดเลย ย่างต้นเดียวต้นใหญ่ฮะ
ต้นนี้มันมันเป็นตะปงอยู่เลย
ต้นนี้ ต้นนี้
ดูสภาพท้องนา ไม่เหลืออะไรเลย
มะกอกหลายอยู่ได้ถ้าสิเว้าได้สองถุง
บ่
เก็บได้สองถุงอันนี้เอาไปขายตลาดนัด
ไปเบิ่งฝากทั้งหนองกันนะหน่อย อ๋อก่อไผ่ งามโพด
ลุงพร้อม
ล่มที่ได้ตัดถิ่มเลย ล่มลงไปใส่ให้หน้า
อืม
ขนาดก่อไผ่ยังล่ม
เบิ่งต้นมะกอกมะกอกหลายหลาย
นี่จะหน่วยหน่อย
เพราะนี่สุกจ้ะ
อ๋อยังไม่ทันสุก
เนี่ยสุกแน่บ่สุกแน่ค่ะ หลายอยู่เดิ คือว่าจะได้อยู่ประมาณสองถุงเก็บมื้ออื่นเอาไปขาย
นี่คือสภาพท้องนาหลังจากน้ำลด <laughs>
เป็นหายเนาะ
เหลือแต่ร่องรอย ต้นมะพร้าวต้นนี้ยั่งไว้
ต้นหุ่นที่หุ่น นี่ได้เปลือกของหอย กระทบไหม
อืม